เงินวางหลักประกันไม่เท่ากันจะไปประมูลได้ไหม เช่น คุณบอกว่าคุณอยากใช้ป้ายใบเดียวเนี่ยที่ป้ายเนี้ยมีมูลค่า สองแสนห้าหมื่น แล้วไปประมูลทรัพย์ที่ราคาต่ำกว่าได้หรือเปล่า โอเคนะสำหรับใครที่อยากจะประมูลแล้วใช้ป้ายประมูลใบเดียว ในทรัพย์ที่เงินวางหลักประกันไม่เท่ากัน ประมูลได้ไหม ตอบแบบนี้เลยว่าประมูลได้ในกรณีที่คุณเอาเงินหลักประกันที่ราคามากกว่าไปประมูลทรัพย์ที่ต้องวางหลักประกันน้อยกว่า เช่นนะ เช่นทรัพย์นี้ต้องวางหลักประกันขั้นต่ำแสนห้าแต่คุณเอาป้ายที่มีมูลค่า สองแสนห้าหมื่น ไปประมูล อันนี้ทำได้ค่ะ แต่กลับกันนะ ถ้าสมมุติต้องวางหลักประกัน สองแสนห้าหมื่น แต่คุณมีป้ายแค่แสนห้าอันนี้มันไปประมูลไม่ได้อยู่แล้วนะคะ สรุปนะถ้าวางเงินวางหลักประกันไม่ได้ตรงกับป้ายประมูลได้ไหมประมูลได้ แต่ต้องเอาเงินที่สูงกว่าไปประมูลนะ ต้องเป็นเท่ากับหรือสูงกว่าเท่านั้น นิดนึงนะฝนต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าสมมติว่าคุณใช้ สองแสนห้าหมื่น วางหลักประกันทรัพย์ที่แสนห้าหมื่นเนี่ย เวลาที่คุณประมูลได้อะค่ะ เขาจะยึดเงิน สองแสนห้าหมื่น คุณไว้เป็นเงินทำสัญญาเลยนะ แล้วค่อยไปหักลดกับยอดยอดที่เหลือ สรุปก็คือคุณอยากจะวางมันมันเหมือนกับคุณอยากวางเงินประกันเยอะกว่าที่เขากำหนดนั่นเองนะ ก็ก็ลองดูแล้วกันว่ามันสะดวกไหม แต่ถ้าถามฝนนะ ฝนจะแลกป้ายตรงตามกับทรัพย์ที่จะประมูลไปเลยค่ะ ถ้าถึงเวลายังไงถ้าเราประมูลไม่ได้เขาก็คืนอยู่แล้ว มันง่ายและกับการจัดการมากกว่า ถ้าคุณชอบความรู้ในการลงทุนทรัพย์บังคับคดี อย่าลืมติดตามได้ในเพจตั้มฝนประมูลอสังหาแบบนักลงทุน แต่ถ้าอยากเริ่มต้นแล้วนะคะ ฝนมีคอร์สไขความลับรวยด้วยทรัพย์บังคับคดี ซึ่งคอร์สนี้นะคะสอนให้คุณสามารถหาเงินจากการลงทุนทรัพย์บังคับคดีได้ ฝนไม่ได้สอนให้คุณประมูลเป็นนะ เพราะอันนั้นคุณไปเรียนรู้ฟรีที่ไหนก็ได้ แต่หลักสำคัญของการลงทุนคือคุณต้องทำเงินจากมันได้จริงๆ และเข้าใจกฎกติกาเพื่อที่จะทำให้ผลตอบแทนจากการลงทุนสูงสุด ตรงนี้ต่างหากที่เป็นหัวใจในการลงทุนทรัพย์บังคับคดี สนใจติดต่อ LINE AD เอส ไอ ที ยู เอ็ม เอฟ โอ เอ็น นะคะ บอกเลยว่าการลงทุนหลักหมื่น มันจะสร้างผลตอบแทนให้คุณเป็นหลักล้านได้แน่นอน